สวัสดีครับผม KPP4 Academy นะครับ วันนี้เข้าสู่บทที่ 8 นะครับ ก็จะเป็นการสอนสร้าง API สำหรับอัปโหลดรูปภาพนะครับ หรือว่าอัปโหลดไฟล์เอกสารต่างๆ ขึ้นมานะครับผม นะครับผมก็โดยเริ่มนะครับ เราก็ จะมาที่สร้างโดย C Sharp นะครับ เปิดตัว Visual Studio ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับเราจะเลือกตัวโปรเจกต์ที่เป็นตัว Web Application นะครับ แบบ MVC เนาะ เลือกตรงนี้นะครับผม ก็เป็น Web Application MVC นะครับ ครับผมเมื่อสร้างเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตาโปรเจกต์ประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูที่ตัวมันจะประกอบไปด้วยนะครับ ก็คือมีโฟลเดอร์ Controller นะครับ Model แล้วก็ View นะครับ ก็คือเป็น MVC เนาะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโฟลเดอร์ Controller นะ เรามาดู Controller ตัวที่เขาตั้งต้นให้นะครับ จากนั้นเราก็กด Copy ได้เลยเนาะ เราไม่มีอะไร เรา Copy ตั้งขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ จากนั้นทำการ rename เนาะ เปลี่ยนเป็น Upload Controller นะครับ โอเคครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ เปิด ดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วปิดไฟล์เก่าไปนะครับ จากนั้นครับทำการแก้ชื่อตัว controller ก่อนนะครับผม อันดับแรก เป็น Upload Controller นะครับ แก้ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวทำการ clean code ทั้งหมดนะครับ แล้วก็วางโค้ดตามตัวอย่างของผมนะครับ จะเป็นการ set environment ก่อนนะครับผม แล้วก็ ใช้ตัว arching เข้ามานะครับ เป็น ASP.NET Core นะครับ .hosting นะครับ ก็คือ arching เข้ามานะครับ ก็คือ import เข้ามาเนาะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราวางโค้ดไปอีกชุดหนึ่งนะครับ ปึ้ง แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โดยการระบุนะครับ ก็คือ disable ตัว size limit ไปนะครับ ก็คือเราจะสามารถ อัปโหลดไฟล์ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็ระบุเป็น method post นะครับ route เราก็ไม่ต้องระบุชื่ออะไรเข้าไปนะครับ method post route ก็ไม่ต้องระบุอะไรเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเซตชื่อ รูปภาพนะครับ เซตชื่อรูปภาพนะครับ ก็อยู่ที่เรากำหนดเลยนะครับ ว่าเราต้องการ รูปแบบ path หรือรูปยังไงนะครับโดยจะมีตัว ที่เป็นตัวแคปชั่นนะครับตรงนี้ก็ สำหรับตัวว่าเราจะใช้ในการเก็บรูปอะไรนะครับ อย่างตัวอย่างผมจะใช้เป็นแบนเนอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเซต ตัวส่ง image caption มาเป็นแบนเนอร์นะครับ มันเอาไปใช้ทำอะไรเนี่ย ผมก็จะแก้ตรงนี้นะครับเพื่อเป็น เอาตัวแคปชั่นมาใช้นะครับ path folder เราก็จะเป็นตัวโฟลเดอร์ image นะครับ slash ด้วยตัวชื่อแคปชั่นนะครับ ตามเราสร้างขึ้นมาเนาะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวโค้ดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการตัวเขียนไฟล์นะครับ แล้วก็เป็นการส่ง full path ออกไปนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยว full path เดี๋ยวเราก็ต้องระบุเป็นตัวลิงก์ตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราใช้เป็น localhost อยู่เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวระบุเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่เดี๋ยวมี path ของเราจะต้องแก้นิดนึงนะครับ ของเรามีในส่วนของตัว path เนี่ยเรามีเพิ่มเติมตัว แคปชั่นเข้าไปนะครับ เราต้องใส่ตัวที่เป็นตัวแปรแคปชั่นเข้าไปแทรกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ copy นะครับ เห็นไหมครับว่า web root เนี่ยเราเอาแคปชั่นมาวางนะครับ อันนี้ก็จะได้หน้าตา full path แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว class ที่ return ออกไปนะครับ response ก็จะประกอบด้วยพวก image name image size นะครับ image type แล้วก็เป็น image URL นะครับที่เราไปใช้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้มีปรับนิดนึงนะครับผมในส่วนของตรงข้างบนนะครับ เปลี่ยนมาเป็น controller base นะครับผม แล้วก็ดับเบิลคลิกมาที่ตัว upload api นะครับ แล้วแก้ตัว run นิดนึงนะครับ ตรง default นะครับผมมาที่แท็บ ASP.NET Core เนาะตรงนี้เดี๋ยวแก้มาเป็น localhost ตามผมได้เลยนะครับ ระบุพอร์ตไปนะครับ ไม่ต้องใช้ default นะครับ เดี๋ยวตัว API จะเรียกไม่ติดนะครับผม อันนี้ใช้สำหรับกรณีที่รันอยู่บนตัว local นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราสั่งรัน API ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอจนมันรัน API เสร็จนะครับผม ตรงนี้ ก็รันตรงนี้ครับฟืบ เดี๋ยวเมื่อรันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งหน้าต่างตัว API ขึ้นมา Welcome นะครับ ตรงนี้คือรันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูที่ Postman นะครับ Postman นะครับ ก็โดยการส่งค่านะครับ ก็คือมาที่ตัว body นะครับ เลือกเป็นตัว form data เนอะ แล้วก็มีระบุคีย์ไป2คีย์นะครับ คือ image caption นะครับ ที่ผมบอกว่าจะระบุเป็น banner นะครับ แล้วก็อีกคีย์หนึ่งนะครับ อีกคีย์หนึ่งนะครับ ก็เป็น key image นะครับ อีกคีย์หนึ่งเป็น key image ตรงนี้นะครับผมระบุเป็น type ก็คือเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก browse รูปภาพแล้วจากนั้นก็กด send ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ response ออกมานะครับ ซึ่ง response เราสังเกตดูเนี่ยชื่อไฟล์ที่เราตั้งเนี่ย นามสกุลไฟล์มันออกมาเป็นซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปแก้โค้ดเนาะ แล้วก็ตัวพอร์ตนะครับ ดูพอร์ตของเรานี่ยังเป็นพอร์ตเก่าอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาปรับตัวพอร์ตกับตัวนามสกุลไฟล์กันนิดนึงนะครับ Stop service นะครับผม แล้วก็มาดูตัว ตรงนี้นามสกุลไฟล์เราไม่ต้องใช้ละตรงนี้นะครับเอาออกไปได้เลยนะครับ ใช้เป็น file name เพราะว่าตัว file name มันก็มีนามสกุลไฟล์มาให้แล้ว จากนั้นนะครับข้างล่างเนาะตรง full path ตรงนี้เห็นไหมครับก็เราก็แก้พอร์ตเนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ทำการรันใหม่นะครับ ครับเมื่อรันเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราลองส่งตัวอัปโหลดรูปเข้าใหม่อีกรอบนึงนะครับ ทีนี้เราจะเห็นนะครับว่าตัว image URL เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่เราแก้ไปเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนพอร์ตนะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์เนี่ยนามสกุลไฟล์ก็จะไม่เบิ้ลแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอามาเรียกไฟล์ดูนะครับ แต่มันยัง error SSL นะครับ น่าจะติดเรื่องของ HTTPS นะครับ เราเอาออกก่อนนะครับ ลองเรียกดูนะครับ นี่เราก็จะได้รูปภาพแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้รูปภาพมันเก็บอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รูปภาพมันจะอยู่ในตัวโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรานั่นครับ ไปที่ตัวโปรเจกต์เรานะครับ มันอยู่ในตัว web root นะครับ w web root นะครับ อาจจะมีโฟลเดอร์เห็นไหมชื่อ image ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นโฟลเดอร์ banner ที่เป็นชื่อแคปชั่นที่เราตั้งขึ้นมานะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ จะมีตัว image 2 รูปนะครับ รูปแรก อันตัวนี้นะครับ รูปแรกที่เราอัพขึ้นมาก็คือนามสกุลไฟล์มันจะเบิ้ลนะครับ ซึ่งมันผิด format ของรูปภาพนะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ถูกต้องแล้ว โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น API ที่พร้อมรับใช้งานแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บทที่ 8 ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ดูจบ หรือไม่จบยังไงนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ไปนะครับผม สวัสดีครับ